วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ Tubtim
เรามาทำอะไรกันวันนี้
มาสระว่ายน้ำค่ะ
มาว่ายน้ำกันใช่ไหม
นี่ ไม่มีคนเลย Tubtim ชอบว่ายน้ำไหมคะ Tubtim ที่นี่เขามีสระน้ำวนด้วยนะ ไปล้างตัวกันก่อนดีกว่า
แว่นตาของใคร ใส่เลยไหม พร้อมยัง
ของเล่นมาด้วยค่ะ
นี่อันนี้เอาไว้โยนแล้วก็ แข่งกันหาใต้น้ำ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนดูด้วยนะคะ ตอนเราโยนเก็บ
ไปเตรียมยัง
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm
นี่ตระกูลผลไม้นะ พี่องุ่นน้องทับทิม แล้วก็พี่ขนุน ไหนไหนดูดิให้เจเจทำเนี่ยทำไงพี่องุ่น ว้าวมีน้ำพุออกด้วยอ่ะ
น้ำพุเหรอ
ทับทิมทำน้ำพุบ้างสิ
ทำไหมเร็ว
ว้าวโหน้ำแรงอ่ะ ไหนไหนทีมทีมลองดูตรงนี้นี่ดูดูตรงนี้ดิมันมีอะไรตรงเนี้ยดูดิดูดิดูดิ ดูดิ <laughs> ตกใจไหม เอาใหม่เอาน้ำพุไหมเนี่ยถ้าเราอุดน้ำตรงเนี้ยแล้วน้ำมันก็จะดันขึ้นมาตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำพุหนึ่งสองสามเอ็นไหวไหม โอ้โหดูของเจ๊เจ๊ดิทีม มา ขับรถ หนึ่ง หนึ่งสองสาม ไป เอ๊ะ
บึนบึน
ไป
ไปไหนคะไปไหน
ไปไหนคะไปไหนคะไปไหน เลี้ยวเออ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เฮ้ยองุ่น องุ่น
โอ้โห
องุ่นเข้าได้ด้วยเหรอ
ชนเลย เอ๊ะ ชนเลยนะเออเอ๊ะเอ๊ะ นั่นบีบแต่บีบแต่บีบแต่ด้วยบีบแต่ ให้ให้
ทับทิมจะบอกไว้ก่อนคือทับทิมเป็นเด็กที่กลัวน้ำเข้าตามากอาบน้ำสระผมอะไรก็
หลวมไปป่ะ
ห้ามน้ำเข้าตา ก็เลยพาเขามาฝึก
แป๊บนึงอ่ะฟ้าปรับก่อน
ใส่เร็วใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อนป้องกัน
หนึ่ง สองสาม
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
รูปหน้ารูปหน้าอ่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
หลังมาปลารูปยังไงรูปยังไง
เก่งรูปหน้าแล้วรูปหน้าอุ้ย เก่งจังเลยค่ะไม่ต้องใส่แว่นแล้วใช่ไหมแบบเนี้ย
นู่นป๊าป๊าไปนู่นแล้วนะพิมพ์
ลงปลาใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ตามป๊าป๊าไปได้ไหม จริงเหรอ
มาสายใหญ่ไหม
งั้นเราก็อยู่กับคุณโอเคไหม
เออ แต่ตะใหญ่
เดี๋ยวเจ๊ตามป๊าป๊าไปแล้วนะ โอ๊ยลง ทับทิม เจ๊ไปนะ ทับทิมบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
โอ้โห สระใหญ่ด้วย
อยาก
มา โอ้ย จำหมอมาป้าเลยนะ จำแรงหรือจำเบา รถขับขึ้นมาแล้วเออ
ยืนยืนเดินเอง
บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นบึ้น จะลงสายใหญ่แล้ว หนึ่ง สองพอไหมเนี่ย
ไม่
หนึ่งสองสามปิ้ว อ่าว่ายไปหาเจ้เลย
มาเร็วค่ะมาเร็ว
อย่าเอียงลูกอย่าเอียง
ขับไว้ดิเอามือจับที่ขับไว้
ดี
จะหายไปไหน เฮ้ย
จระเข้กัดตูดเหรอ โน่ โอเค เอาแว่นให้หน่อยเดี๋ยวจะดำน้ำไปกัดขาเด็ก
กลับมาก่อนคุณเลือกกลับมา
คุณครู
ไม่
ก่อนกลับมาก่อนเลือกกลับมาก่อน
อัดอ่ะนักเรียนไอ้คนถ่ายมันไม่ยอมอัดอ่ะ
เมื่อกี้
ก็ต้องโมโหด้วย
เมื่อกี้คุณครูสอนว่ายน้ำไปชุดหนึ่ง แต่ว่าแม่ไม่ยอมกดอัดคลิป คุณครูเลยมีการโมโหสักเล็กน้อย
เอาไปนักเรียนเริ่มกันใหม่ เอาไม้คุณครูมา ทุกคนขึ้นไปนั่งขอบสระ ไม่เป็นไร
โอ้ยนี่ นี่แหละ
ไม่เป็นไรลูก
ขวัญไอ้ขวัญมาไม่ต้องตกใจ
รูปหน้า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 ตัวเองอ่ะ
นี่แหละแบบนี้แหละสนุกสนุก
มา
มีการ
รีบเกินเหรอรีบเกินเหรอ
ไหนไหน เป็นอะไรลูกเป็นอะไรทับทิม
น้ำเข้าเข้าตรงไหนเข้าไหนไหนชี้ให้ป้าดู แป๊บเดียวก็หายแล้ว
เป็นอะไรลูกทับทิม
บอกแม่น้ำเข้าเข้าตรงไหน
น้ำเข้าตรงไหนบอกแม่ก่อน
เข้าจมู
เข้าจมูกเหรอ
เข้าจมูกเนี่ยแหละต้องระวังลื่นรู้ไหมคะ เล่นน้ำเด็กๆเล่นน้ำต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย
อ่ะ อ่ะ โอเคอ่ะ
อย่ากระโดดลงเอง
เอาใหม่นักเรียนขึ้นมาค่ะขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
ขึ้นมา
โหจังเลยค่ะคุณครู
อ่ะ วันนี้เราจะมาสอนว่ายน้ำกันนะคะอย่างแรกต้องทำขาตึงก่อนค่ะทุกคน อ่าแล้วก็ตีขาขึ้นลงขึ้นลงสลับกันขึ้นลงขึ้นลงสลับกัน นักเรียนคะตีขาค่ะ ขาชิดค่ะขานี่ไงค่ะแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ
จะบอก
โอเคค่ะ
อ้าวบ๊ายบายพี่หน่อยน้องอ่ะ เข้าแล้ว
ได้ไหมนักเรียน
นักเรียนหนีเหรอ
อ้าว คุณครูเก่งไหม
ผมไม่เก่ง
อ้าว
แต่ยันเก่ง
นักเรียนเก่ง
นักเรียนเก่ง
เรากูไม่ได้นะ
อ่าไหนนักเรียนทำให้คุณครูดูหน่อย
แม่นะแม่ชอบเปียก
ลาแม่ดีกว่า อ้าวลานักเรียนแม่เลย
แม่ไข่กินอะไรแต่เด็กกับป๊าป๊ากับพี่ขนมกับพี่เต้เต้
ไปเลย
พระพิมพ์ขาบอกแม่ก่อนวันนี้สนุกไหมพูดกับแม่ก่อนวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกอยากเล่นอีก
อยากเล่นอีกนะคะ
อยากเล่นอีก
ไม่อยากเล่น
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้ค่ะ
โยนให้เจเจเก็บนะ
นี่เดี๋ยวเจ๊จะไปเก็บมาแล้วจริง
ไป ให้เจเจงมหา อันนี้อันนี้อันนี้ของขนุนอ่ะนับของเจเจได้กี่อัน หวาน
หนักน้ำคือหนูกับเจเต้
อ่ะ นับรวมกันไปเลยเหรอ
น้ำมันกระเดือ
สรุปใครชนะ
เออพี่เต้เต้กับขนุน
อ่าเสมอกัน
เย้ ได้กันเลย เอาอีกแม่แม่ไม่เอาแล้วค่ะ
เหนื่อยไง
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอ
งั้นเราทิ้งโยนให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ต้องโยนไกลๆอ่ะยืนบนนี้ดิยืนบนนี้แล้วโยน ยืนบนนี้ อ่ะยืน
บุ้ง
โอเคยืนยืนสูงเลยยืนสูงโอ้
โอ้ย ทับทิมโดนเจ๊เจ๊ค่ะ
ยืนเนี่ย ยืนแล้วปาปาไปไกลๆเลยอ่ะ ไกลๆเลย แรงๆอ่ะแรงๆอ่ะไปทางนู้นเลยทางนู้นอ่ะไปทางนู้นเลยทางนู้น
อุ้ย ตกตรงนี้
เออโอ้โหไกลมากอ่ะไกลอีกแรงกว่านี้ แรงอีก โอ้โห
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูตาราง
โอ้ที่เดียวกันหมดเลยเหรอ อ่ะพร้อมยัง อ่ะครับทีมดำลงไปหานะหนึ่ง สอง <laughs> ไม่เอาอ่ะให้ใครดำหา
ให้เจ๊เต้กับพี่ขนุนนายพี่นะ เจ๊พอเจ๊เจ๊พอ
โอเค ทำด้านบนก่อน
ทับทิม แม่ค้าคะเปิดร้านอะไรคะ
เปิดน้ำใส่ผงครับ
ร้านทำผมนะคะ
ร้านตำผมโอเคค่ะ
อ่ะไปค่ะเอ้าลูกค้ามาแล้วเตรียมวิตามินพร้อมยัง โอเค เชิญลูกค้านอนเลยค่ะอันนี้จะเป็นเตียงระบบน้ำนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างผมคุณลูกค้าก่อน เสร็จแล้วครับ
<laughs> ช่างช่างของร้านเราฝึกมา
ไม่ต้องกลัวค่ะ
จะ ไม่ต้องกลัว <laughs> เรื่องความผิดพลาดนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ <laughs> ลูกค้านอนอีกค่ะนอนเออ
เสร็จแล้ววิตามิน
<laughs> อ่ะใส่วิตามินให้ลูกค้าหน่อย
โอเคครับ
โอเคนะคะอ่ะใส่นะ
โอเคครับ
เป็นยังไงวันนี้สนุกไหมคะ สนุกไหม
มาอีกไหมมาอีกไหม
สนุก มาอีกไหม
มาอีกครับ
ตินตินมาอีกไหมคะ โอเค
สนุกไหมวันนี้ตินตินกลับยัง
กลับยัง
<laughs> ทับทิมขาถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดอะไร
กดไลค์ กดไลค์
กดแชร์กด subscribe แค่พิมพ์ตั้งแต่ตัวเย่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทับทิม The Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เย
เขาว่ายน้ำตรงไหน้ล่ะ